สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับมาเบิ่งหน้างานเนาะ นี่ครับ หน้างานบ้านกุดสระเนาะกำลังปูกระเบื้องครับ กระเบื้องทางขึ้นทางลาด ครับนี่ก็เป็นประตูไม้ลูกค้าสั่งมาครับสั่งมาผมติดตั้งให้ แล้วก็ติดตั้งไปเลยครับแล้วก็ไปมาหากันลูกค้า สั่งมาอีกสวยงาม ห้องน้ำจะปรับพื้นครับปรับพื้นรอบปูเติมพื้นแล้ว นี่จะมีอ่างล้างหน้าครับอ่างล้างหน้าชักโครก อาบน้ำครับเป็นโมเสก ติดโมเสกซ่อนไฟให้ครับ น่ารักดีครับสวยงาม เป็นพื้นบ้านประมาณนี้ครับ ห้องนอนก็ประมาณนี้นะครับห้องนอน ลายไม้ ห้องทำงาน มีประตูขนาด 90ใส่วงกบที่หลัง ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องนอน4ก็ห้องนอน4แล้วเสียเป็นห้องเลย <coughs> สโตร์นะครับ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องสโตร์ไว้ เซอร์วิสไฟไว้หมองห้องทำงานห้องเก็บของนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องซักล้าง ห้องซักล้าง เดินท่อไว้ครับเดินท่อไว้หมดแล้ว นี่จะเป็น
เลือกไป
ครัว
ตรงนี้มันเลือกไป
ครัวนะครับ เบื้องอันนี้ซิ built-in ครับทั้งหมดซิ built-in ไปเลย ครัวไทยครับอันให้เมียครัวไทยให้เมีย อันนี้ให้ผัวอันนี้ครัวผัว <laughs> ครัวปลาลาบนะครับ ของพี่พิมพ์เลยเป็นครัวไทย นี่เกียรติของโทครับเนี่ยนี่ครับ คุณก๊อฟสวยไหมคุณก๊อฟ
สวยงาม
สวยไหม คุณก๊อฟจะไม่ค่อยชอบถอดรองเท้านะคุณก๊อฟ
เดี๋ยวไปขึ้นกันไหม
ไม่เปิดไม่เปิดเยอะอยู่แต่เขาดู เป็นสไตล์ อิตาลีหน่อยนะครับมาดูห้องนอนหลัก <coughs> ห้องนอนหลักก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ตั้งกำลัง ลงมานั่งนะครับ ห้องนอนหลักที่นี่ ห้องน้ำในตัวนะครับมีห้องน้ำในตัว โมเสกสีฟ้าน้ำทะเลนะครับสวยงามแล้วก็ติด ตัวนี้นะครับตัวนี้มาทีหลังนะอันนั้นใส่ไปก่อนแล้วอันนี้มาทีหลังก็เลยไม่ได้เอาตรงกลางกันนะครับ ตัวนี้เป็นโซนอาบโซนอาบเย็นอาบนะครับเนาะโซนนี้เป็นชักโครกนะครับโซนนี้เป็นอ่างล้างหน้าคู่นะครับอ่างล้างหน้าคู่แล้วก็โซนนี้เป็น อ่างอาบนะครับ น่ารักครับสวยงามน่ารักมากเลย พอออกมาจากห้องนอน ก็จะเดินออกระเบียงได้ครับเป็นระเบียงหลังบ้านเนาะทำสระ นี่ ระเบียงหลังบ้าน เนี่ยกำลังเฮ็ดสระ ลงเสาเข็มไปเบิดแล้วครับสระ4 คูณ 12
นี่ประตูนี้ประตูนี้
ประตูบานเฟียมก็มีนะครับมานางกำลังเฮ็ด
ดูเสียงเลยเนี่ย
นี่ครับประตู
ทำได้
นี่ลูกค้าสั่งผลิตเพิ่มเติมนะครับผมก็ผลิตให้นะครับตามสไตล์ลูกค้าที่ต้องการ
สองสามหลังแล้วนะเอาแบบ เนี่ยพับนี้ได้
แพงขึ้นเยอะครับอันนี้
เอาเลย เป็นได้กว้างไง
แพงขึ้นเยอะเลยแต่ว่ามันความกว้างมันจะกว้างกว่าบานทั่วไปนะ
ล็อกได้
โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับบ้านกุดสระ เดี๋ยวเราติดตามชมตอนเสร็จนะครับ